สวัสดีนะคะ วันนี้ก็พบกับช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมนะคะ วันนี้ก็สับปะรดมาส่งนะคะ ทางบ้านพี่หนุ่มนะคะ ก็จากคุณแม่ยุพาวดีนะคะ
หนึ่งคันรถ
หนึ่งคันรถมอบให้กับพี่หนุ่มนะคะสามหนุ่มเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยค่ะนะคะ
เราก็จะแบ่งให้น้องลินดาด้วยนะคะ เพราะว่าไม่มีหญ้ากินนะคะ
ใช่ค่ะ เราจะแบ่งให้กับน้องลินดาด้วยนะคะ เพราะว่าไม่มีหญ้ากินนะคะ
แดงหญ้าที่เราซื้อก็หมดแล้วเนาะน้องฟาง
นะคะเดี๋ยวเราพาไปเยี่ยมพี่หนุ่มนะคะ พี่หนุ่มครับ
เร็ว เร็ว ด้วย
อืมอันนี้ใช้เสียงนี้นะคะ
เออ เอา
อันนี้ใช้เสียงนี้นะคะ หิวไหม พี่อ้วนนะคะ
เดี๋ยว
แล้วโก้ก็ปีนเสานู่นนะคะ เสาคู่นะคะหัก ปีนเล่น
เออ เอา
วันนี้ก็ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
เนี่ยด้วย ด้วย
ตอนนี้ตื่นมาแต่เช้าเลยนะคะ พามาดูสับปะรดนะคะ
สวัสดีครับ
มาลงสับปะรดแล้วก็มาเยี่ยมพี่หนุ่มไม่ได้ลงคลิปนานแล้วเนาะ ไม่เจอนานนะคะ อ้วนขึ้นเยอะเลยนะคะ พี่หนุ่ม
มาปล่อยมาเร็ว ปล่อย ปล่อยดิ ปล่อย เอา
ดูพี่โก้
เอา เอาวันนี้ช่วยๆเร็ว
สวัสดีครับเร็ววันนี้พาออกเดินเล่นเหรอคะวันนี้
เอา
แล้ววันนี้ก็จะพาออกเดินเล่นเมื่อวานได้เอาออกไหมคะ
ตอนนี้ว่าไม่ต้องเอาดี
อืม ก็วันนี้ก็จะพาออกเดินเล่นนะคะ ออกกำลังกายยืดเส้นยืดขาสักหน่อยนะคะ จะได้มีกล้ามเนื้อที่ขานะคะ จะได้หล่อเหลานะคะ หนุ่มสุรินทร์เหลา ไปเยี่ยมเจ้าโก้นะพี่โก้พี่คำน้อย วันนี้พี่คำน้อยยังไม่ได้ไป นอนนอกนอกคอกนะคะ วันนี้นอนข้างใน พี่โก้ครับโอ้โหดูนะคะ ทำเสาหักนะคะ ก็พี่โก้เขาเป็นช้างที่ตัวสูงนะคะเขาชอบปีนเสา เวลาความไม่อยู่อะไรอย่างนี้เขาก็จะเอาขาขึ้นข้างบนเสาตรงนี้เลยนะคะ
เลยเว้ย ไอ้ที่เมื่อกี้ไอ้ที่ไหนก็
ข้างบน ทีนี้ทำให้เสาโยกนะคะ ที่จริงเสามันเอียงอย่างนี้ มาสักพักแล้วนะคะ ทีนี้วันก่อนหน้านั้นก็พี่โก้ก็วิ่งชนนะคะ วิ่งชนใส่พี่หนุ่มนะคะ ทำใส่พี่หนุ่ม ก็เลยทำให้เสาหักอย่างนี้นะคะ ก็จะเดี๋ยวจะทำการซ่อมนะคะ แต่ว่าต้องถามช่างก่อนนะคะว่าต้องทำยังไง เพราะว่าพี่โก้เขาชอบมากๆเลยนะคะ เสาคู่นี้นะคะ ขนาดหักอย่างนี้เขาก็ชอบไป ลอดใต้เสาอะไรอย่างนี้นะคะ กลัวว่าเดี๋ยวเสาจะหักล้มทับเขานะคะ เพราะว่าสภาพมัน เป็นอย่างนี้นะคะ คือปูนแตกไปเลยนะคะ ข้างในนี้ก็จะเป็นไส้ของเหล็กนะคะ มีเหล็กอยู่นะคะ ก็ล้มยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีเสาตรงนู้นเชื่อมไว้อยู่นะคะ แต่ก็จะรีบซ่อมนะคะ จะถามช่างก่อนนะคะ
ไอ้รอดไปเลยจริง
พี่โก้ครับ
โอ้โหเห็นไหมโก้โก้ โก้มามา
ยืนฟังเสียงนะคะ
มาเร็ว
พูดอะไรวะนะคะ พี่โก้จะเป็นช้างที่ชอบยืนฟังเสียงมากๆเลยนะคะอยากรู้อยากเห็นนะคะ
มา มาเห็นไหม มาโก้มา ครับช่วยเร็ว
ครับผม
ครับ
ครั
ครับโก้ครับ
บ <laughs> สั่งโก้แต่ฝั่งนู้นครับนะคะนุ่น ชนนะคะ พากันซนเด้นะคะ ทั้งสองเชือกเลยนะคะ
ไม่ไปไม่เที่ยวไม่ขึ้นเดี๋ยวไม่ได้ไม่
นี่ดูเขามอง อะไรพี่โก้ โก้นี่เห็นถือคาดไม่ได้เลยนะ กลัวนะคะ กลัวแรงนะคะ เพราะตัวเองดื้อนะคะ ตัวเองซนนี้โดน สั่งสอนใหม่นะคะ ทีนี้ก็กลัวนะคะ พี่หนุ่มก็เห็นเขารู้สึกผิดมาหลายวันแล้วนะคะ ผมรู้สึกผิดครับ พี่อ้วนนะคะ ยื่นผลไม้ให้อะไรให้ไม่ค่อยกินเลยนะ ต้องวางไว้ให้เขานะคะ
ไปไปแล้วนับอันไหนนอนตัวนับ
งาบ้านนะ
การเมืองสลามไม่เป็น
อ่านะคะ ก็เดี๋ยวพาไปดูลูกสับปะรดด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะจัดให้สามหนุ่มนะคะ ในตอน สายๆเนาะ เดี๋ยวเราให้เก็บหลักจัดหญ้าอะไรเสร็จนะคะ
อ่อนจงกัดรถเลยได้ทางไหนทางไหนอ่อนดีนะ
นี่นะคะไหนคะลูกสับปะรด
นู่นอยู่ทางนู้นไปทางนู้น มันจะลดเลยพ่อแม่
ตอนนี้เคยโกนาเนี่ย
นี่นะคะ ลูกสับปะรดนี้ก็สั่งมานะคะ มาให้สามหนุ่มโดยเฉพาะเลยนะคะ สำหรับคนกินนะคะ แล้วก็มาให้น้องๆช้างนะคะ หลายถุงเลย ขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะ นี่ก็ได้กินอีกนานเลยนะคะ พอดีเลยเพราะว่าหญ้าเราก็
จออ๋อ
หมดนะคะ สับปะรดก็ไม่ค่อยมีด้วยนะคะ พอดีเลย ได้ประทังชีวิตไปอีกนะคะ สักประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
อาลองกับพื้นอาจริงไม่ว่ามันอาลองอ่อนโอ้ย
อาอาลองมองจำคือเดือน
มันในรถมันตกกินบ่ได้
หืม
สิบเอ็ด เจ้าอ่ะลอง
นี่ขอบคุณตรงนี้ก็ได้นี่
อืมตรงนี้ไม่เตียง
เตอใน
เดี๋ยวนะ
เดือนใน
มามา
มานี่แล้วพี่นม
เร็ว อันนี้มัดตัวไป
<laughs>
มา
ไอ้ประหารมีมาเจอ
ตัว ตัวมันในคืออ้อ
เฮ้ยช่วงปัญญาเลย
เออ
มา
เนี่ยที่ห้อยมาต้น
อย่าเชื่อไปเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงอ่ะเตียงเนี่ย
ไอ้ตัวมองตัวมองมองเลยละ
รู้สึกผิดนะคะเพราะว่า
เนี่ยที่ให้ให้ให้อา
วันก่อนนี้ทำใส่ควานนะคะกระโดดใส่นะคะ
นี่โลกเรื่องไอ้
มา
กัดมือตุ๊บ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 นะคะ
เอาลาห้อยนะห้อยมาต้น
มา มาเร็วมามาเอ็นมาเออ
ทีนี้เราก็ต้องทำการลงโทษหน่อยนะคะ
มา
ทีนี้รู้สึกผิดนะคะ กลัว อ่ะ
อ่ะ
นะคะ
มาบนสูงนี่
ขอขอบคุณนะคะ
คุณ
คุณแม่ยุพาวดีนะคะที่ช่วยอาหารสามหนุ่มนะคะหนึ่งคันรถนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอให้คุณแม่มีแต่คัวามสุขความเจริญนะคะ
ขอบคุณคร บ บนสูงนี่เร็วครับเสียง
ก็สุขภาพแข็งแรงค่ะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะคุณแม่ช่วยพี่หนุ่ม มาโดยตลอดเลยนะคะ
ครับผม
ช่วยเป็นคันรถเลย
อืม
ขอบคุณค่ะ ค่ะแล้วก็กำลังขาดอาหารพอดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ
ก็น่าจะประทัง
มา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 
น่าจะ
ชีวิตได้
มาลูกมา
อยู่ได้ก็ประมาณ
อยู่เดือนหนึ่งเนาะ
มาเร็ว
ประมาณเดือนหนึ่งหรือไม่ก็หมดเร็วกว่าเดือนหนึ่งนะ เพราะว่าเรา ให้สามหนุ่มกินอย่างเต็มที่เลยนะคะ ไม่เคยให้ กิน
นะคะ
อดๆอยากๆนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ขอให้แม่ยุพาวดีนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมดังปรารถนานะคะ ไม่ว่าจะเจริญอยู่แล้วก็ขอให้เจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะขอให้สุขภาพร่างกายแข็ง
ขอบคุณครับ
คุณนมขอบคุณหรือยัง
แรงนะคะ
ขอบคุณครับเสียงเร็ว
ขอบคุณค่ะ
มามาเสียงครับครับลูก เสียงมวยเสียง เสียงมวยมา
สับปะรดก็มาถึงตั้งแต่วันที่สิบเก้านะคะ แต่คุณตาไม่ว่างนะคะแต่กำลังได้มาลงวันนี้นะคะ
ค่ะนะคะ
มาครับ ไป
ตีธุระเรื่องดอก ตีเลยแสดงมาแล้วแล้วแล้วสู้แล้วห้าโมงไปอีตับตะเวนขึ้นที่ไทย
หนูเห็นพี่หนุ่ม
เถอะ เออทำได้ครับ
มาตอนไหนนะคะ ก็ยืนแต่มองไปฝั่งนู้นนะคะ
เกือบเจ็บ
ยืนซึมนะคะ อาจจะรู้สึกผิดนะคะ ที่ตัวเอง
เอ๊ะ
ไม่น่าทำอย่างนั้นไปเลยนะคะ ส่วนพี่โก้ก็กลัวนะคะ กลัวมากๆ ก็ช้างเวลาทำอะไรผิดเราก็ต้องทำการลงโทษนะคะ แต่ถ้าลงโทษก็ไม่ได้ลงโทษจนเกินไป ก็ตามที่บรรพบุรุษนะคะ ที่เขาเลี้ยงช้างมาแต่ดั้งเดิมนะคะ สอนมาว่าเวลาช้างทำผิดอะไรอย่างนี้นะคะ ต้องทำโทษเขานะ ถ้าไม่ทำโทษไม่ได้นะคะ ต้องทำโทษนะคะ ถึงจะเล็กน้อยหรือว่ารุนแรงนะคะ แต่กรณีของพี่หนุ่มกับพี่โก้คือรุนแรงมากๆเลยนะคะ ถ้ากับว่าอยู่ในเหตุการณ์หนูอยู่ในเหตุการณ์ยังสตันเลยนะคะ คุณน้าบอกว่าให้รีบวิ่งเลยนะคะ เพราะว่าวันนั้นก็ผูกโซ่ยาวด้วยนะคะ ผูกพี่หนุ่มไว้ยาวด้วย น่าจะเกิดเพราะว่าความสมบูรณ์ของร่างกายเขานะคะ สมบูรณ์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์มากๆเลยนะคะ ดูนะคะ สังเกตที่ตัวเขาอ้วนกลมเลยนะคะ เหมือนกับตอนที่คุณพ่อเชษฐ์เลี้ยงนะคะ นี่ จะซ่อมเสาให้ยังไงพี่โก้ ก็ต้องพาช่างนะคะมาซ่อมเสานะคะ เพราะว่ากลัวว่าเสาจะล้มทับพี่โก้นะคะ ขี้ดื้อไงนะคะ เขาเป็นช้างที่ตัวสูงนะคะ แล้วก็ชอบเล่นเหมือนเด็กชอบปีนเสานะคะ ชอบเอาขาขึ้นไปข้างบนนู่นนะคะ ข้างบนเสาเลยนะคะ ยืนสองขาแล้วเอาขาขึ้นนะคะ บางวันก็เอางวงจับบนหลังคานะคะ อันนี้ก็คือกะว่าทำให้เพื่อที่จะไม่ให้ช้างนะคะ จับถึงนะคะ แต่พี่โก้จับถึงนะคะ เพราะว่าตอนแรกที่ที่เขายืนอยู่มันไม่ได้สูงขนาดนี้นะคะ แต่ว่าเอาดินมาใส่ด้วยนะคะ ก็เลยสูงนะคะ แต่โชคดีที่ว่าพี่โก้เขาไม่ดึงลงมานะคะ ถ้าดึงลงมาก็เรียบร้อยนะคะ พังอีกอย่างนะคะ อันนี้ก็พังแค่เสานะคะ พี่โก้ชอบขุดหลุมชอบปีนเสานะคะ ชอบเล่นเสา ชอบลอดเสาด้วยนะคะ นี่ก็พี่คำน้อย นี่ก็มาแต่เช้าตรู่เลยนะคะ ครับ อะไรครับ มองทำไมครับ อ่า นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณไปยังคุณแม่ยุพาวดีด้วยนะคะ ที่นะคะ สนับสนุนนะคะ สับปะรดให้กับสามหนุ่มนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกทุกทุกๆท่านค่ะ